อันละวันนี้นะคะ นอกจากเราจะได้มาพบกับโชว์เป็นมินิคอนเสิร์ตสุดมันจากนะคะคุณปิงปอง คุณเต๋อแล้วก็คุณเพชรแล้ว วันนี้ทั้ง สาม คนค่ะ ก็ยังจะมีของรางวัลมาแจกด้วยใช่ไหมโยโย่
ใช่แล้วครับผม
อ่ะกติกายังไง
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันเนี่ย เราก็มีกติกาเล็กๆน้อยๆนะครับมาให้ทุกคนร่วมสนุกกันนะครับ
อ่ะ ค่ะ
คือทุกคนเนี่ยต้องถ่ายรูปบรรยากาศในงานครับ
ค่ะ
ใครมีรูปถ่ายตอนนี้นะฮะในเครื่องโพสต์ลง Facebook ของตัวเองนะครับ แล้วใส่แฮชแท็กว่า
ค่ะ
zpell นะครับ Z E L L
แซด พี
E L L ครับผม
ใช่แล้วค่ะ โอเค ตอนนี้เลยเมื่อกี้นี้ใครถ่ายรูปทั้ง สาม ท่านเอาไว้คะ ถ่ายเสร็จแล้วลงเลย Facebook ส่วนตัวแล้วก็อย่าลืม hashtag zpell ด้วยและอะไรแบบจิตใต้สำนึกปะ
เป็นการแสดง
อ๋อ <laughs> เป็นการแสดงใช่ไหม
ใช่ครับ การเรียนการแสดงทำให้เราเป็นใครก็ได้
เล่น เป็นใครก็ได้ เล่นเป็นใครในเรื่องคะอีกครั้งหนึ่ง
เล่นเป็นคิมครับ
เป็นคิม คิมนี่ก็คือจะชอบ
ใช่ครับ คิมซอมซุน ก็จะเป็นคนเกาหลีเดิน
นั่น
ครับกิมจิ
อยู่ที่บ้านไม่ใช่
จูนนิดหนึ่ง
คิมคิมเฉยๆคิมเฉยๆครับ เป็นสจีใช่ครับ
คิม คิมนะคะ ก็คือคิมนี่เป็นสจวตหรือเปล่า
เป็นสจีครับ
เป็นสจวต
มันคือสจวตแต่ว่าเป็นแบบ
แบบแบบ
ใช่จะเป็นสาวก็จะใช้คำว่าสจี
แบบไม่ใช่สจวตอะตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ฉันโอเค ฉันเข้าใจฉัน understand โอเค
ใช่ครับ
ครับผมและต่อมาคุณเพชรครับเล่นเป็นอะไรครับใน
แล้ว
ฮะ
เรื่อง
เล่นเป็นเอ่อพระเอกครับ
ฮะ
ไม่ใช่
รอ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 ได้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 
ได้ข่าวว่ามีคู่ด้วยนะ
มีคู่
ใช่ครับ ก็พี่กัดครับ พี่กัดชอบคนที่เด็กกว่าหรือแก่กว่าครับเอาละ
ผิดคิวผิดคิวนั่นของเจเจเขา
อ้าวก็เห็นน้องก็ชอบพูดเราก็อยากพูดตามน้องบ้าง
อันนั้นบทผัวกู
เล่นเป็นเล่นเป็นกัส
และเป็นการครับเป็นนางเอกครับผม
เล่นเป็นกัสเป็นนางเอกเลยกัสเนี่ยจะชอบเกี่ยวกับอะไรคะเป็นพิเศษ
ก็เป็นเจ้าของเรื่องเป็นคนที่ชอบเขียนนิยายเป็นคนบรรยายเรื่องราวทั้งหมดของ diarytoodsies ครับผ่านทางเพจ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เรื่องดีๆก็จะอยู่กับตัวเอง
อืม
เรื่องผีๆก็จะอยู่กับอีคิมอีกอฟ
ถูก <laughs> อันนี้ต้องมาที่ผู้กำกับ
<laughs>
เออก็สนุกดีเป็นอะไรที่สนุกสนานแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะได้ซีรีส์เรื่องนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลย ทีนี้เนี่ยอยากจะทราบนิดนึงเพราะว่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็คงอยากจะทราบว่าทั้งสามคนจะมีผลงานอะไรออกมาให้ได้ชื่นชมกันอีกเต๋อมีผลงานอะไรคะ
ตอนนี้ใช่ไหมฮะ ก็จะมี
ดองอยู่ ถูกดองเหรอ
มี อะไรนะครับ
ถูกดองเหรอ
ไม่ไม่ลองปกติเป็นพิธีกรไหมฮะ
อ๋อ อ๋อโอเค
เออพิธีกรแต่ว่าตอนนี้ล่าสุดจะเป็นรายการที่เรากำลังจะออนนะครับ
ค่ะ
เป็นรายการชื่ออยู่กับกงครับ
ค่ะ
เป็นรายการที่
เป็นเป็นเป็นรายการที่เหมาะกับหน้ามาก
อยากอยากชมไหมฮะ
เป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงอ่ะ
เป็นรายการที่พูดถึงปัญหาเหตุการณ์บ้านเมือง
ค่ะ พูดออกไปค่ะพูดในสิ่งที่อยากพูด
เยอะแยะมากมาย แต่ว่าจะพาไปคุยกับอากงคนหนึ่ง
เป็นซีซีเรียส ซีเรียสจริงเหรอ
ซีเรียสจริง ๆ ครับอ้าวอยากเจออากงไหมฮะ อยากเจออากงไหมฮะ อ่ะก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับอากงครับ
ค่ะ
อากงชื่ออะไรฮะ แนะนำตัวหน่อยฮะ
กงเหนียวไปเสตูค่ะ
อ่า
นะคะ รายการนี้นะคะก็จะบอกถึงเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมโยงของวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์นะคะ
ครับ
มันเหมือนกับการที่คนเราค่ะเอาถั่วฝักยาวมาหั่นไปหั่นไปด้วยเต้นไปด้วยแล้วก็ออกเหล็กไปด้วยนะคะก็เหมือนกับ
ครับ ครับ แล้วมันจะไปวิทยาศาสตร์ยังไงฮะ
ก็เหมือนกับว่ากงเนี่ยค่ะจะเป็นคนแจ้งให้รู้ว่าคนเราเนี่ยควรจะยิ้มอย่างไรให้ได้เงินเช่นนะคะ
ครับ ครับอ่า
คนเราควรจะยิ้ม
ยิ้มมันยังยิ้มแบบไหนฮะ
ยิ้มแล้วก็ปล่อยตาตะเหล่ออกมาอย่างนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็กินยามะม่วงไปด้วยนะคะก็คนเราก็จะเหมือนกับว่าเอาสาหร่ายนะคะ
ครับ
มาไว้ที่ผมต่อต่อให้ยาว
ครับ
แล้วก็เหมือนตอนตีชดาแล้วก็พูดกับ
ครับ อากงอธิบายความเชื่อมโยงวิทยาศาสตร์กับแยมมะม่วงนิดนึงฮะ
ทุกคน นี่แหละค่ะคือรายการอยู่กับกงค่ะ
นี่เลยครับ
โอเคค่ะเอาขอเสียงปรบมือให้รายการพิเศษที่
เดี๋ยวมันไม่มี ผมล้อเล่น
เอาจริงๆเอาจริงๆจะ
ไม่มีครับ
ค่ะ
เป็นรายการอยู่กับกงเหรอ
ไม่มีหรอกครับมีก็เลอะๆเทอะๆครับ
ค่ะทางช่อง
ไปตามได้ในแฟนเพจของปิงปองหรือไม่ก็ของผมใช่ไหม
ค่ะ ใช่
อ่า
ใช่ครับ จริงๆตอนงานของเราตอนนี้ก็จะมีพิธีกร
มีด้วยเหรอคะ
มีมีงานมีมี
มีอยู่ใช่ไหมคะ
มีมีใช่ไหม
งานอยู่นะครับ
โอเคค่ะยัง
มีงานอยู่
เป็น
มีค่ะ
นะครับ เป็นพิธีกรครับ
พิธีกร
แล้วก็มีรับเชิญซีรีส์นู่นนี่บ้าง
ค่ะ
เป็นต่อพฤหัสที่ผ่านมาใครได้ดูไหมฮะ
ได้ดู
ดูขอบคุณมากเลยที่ชมนะครับประมาณสามสี่สี่คนห้า
ค่ะ
ยังไงเป็น
ขอบคุณครับ
มีเพชรเพชรดูด้วยเพชรดู
ยังไงบ้างอ่ะเป็นยังไงบ้าง
หก
ด้วยเป็นยังไง
ขอบคุณมาก
ชอบนะพี่เต๋อตลกมากครับผมเก็บเก็บอะไรเก็บอะไร
ขอบคุณหกคน เพชรเป็นคนที่ไหน <laughs> เก็บมารยาท
มารยาทลอยหลงฟ้าเหรอ
ใช่ฮะ ก็มีรับเชิญนู่นนี่ครับ
รับเชิญนะคะแล้วอย่างปิงปองนะคะมีจะมีผลงานอะไรคะ
ก็ถ้าไม่ได้มาเดินเที่ยวที่ zpell แล้วนะคะ น้องก็จะมีความแบบเอ่อทำงานด้วยนะคะ ก็คือขายเสื้อผ้าด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขายเพราะว่างานโชกเหมือนเป็นดาวิกานะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการทำรายการค่ะ ทางช่อง
ค่ะ
ที เอ็ม ยี่สิบห้านะคะเก้าโมงเมื่อเช้ามีใครได้ดูมะ อ้ามีหนึ่งเสียงในพันร้อยล้านเสียงนะคะ ชื่นใจขึ้นมานิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะมีรายการซารีพอตเตอร์ค่ะ
ครับ
เป็นรายการที่เกี่ยวกับเป็นตามล่าหาช้างเผือกผู้ชายที่ไหนหล่ออยู่ที่ไหน
อ่า
อยู่ตาม
อืม
ตรงโซนไหนบูธไหนหรือห้องน้ำไหนเดี๋ยวเราจะไปตามผู้ชายคนนั้นมา เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเออมีคนหน้าตาน่ารักมีความสามารถอยู่ในโลกนี้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ
อื ม ค่ะก็เป็นพิธีกรไป
ใช
แล้วเพชรล่ะคะเพชรมีผลงาน
่
ครับของเพชรตอนนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นออกงานอีเวนต์ครับผม
อะไรคะ
แล้วก็จะมีอันนี้เป็นผลงานของเรา สาม คนนะ ล่าสุดนี้ก็คือ
ค่ะ
อ่า
คอนเสิร์ตของนิวจิ๋วนะครับผม วันที่
เออลืมบอกเลย
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้นะครับผมที่พารากอนฮอลล์
ใช่ครับ
ซื้อบัตรหรือยัง
นะครับ
บี เอส เอฟ บีเอส
อ่าเออ
เอฟ ซื้อแล้ว ใช่ เราจะไปอยู่
เราจะขึ้นไปเป็น guest
ทีมนิวจิ๋ว
ถูกต้องครับพี่เต๋อ
ใช่
ค่ะก็เร็วๆนี้ด้วย
ใช่แล้ว
ครับผมสิ้นเดือน
สามารถที่จะซื้อบัตรได้ที่ไหนคะซื้อบัตรที่ไหน
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ
โอเค
น่าจะเป็นอย่างนั้น ลองลองลองไปศึกษาดูอีกทีนะคะ เพราะบางทีฉันยังไม่รู้เลยว่าจะซ้อมที่ไหน ฉันอยู่เวทีไหน ฉันอยู่ทีมไหน ฉันยังไม่รู้เลยค่ะบางที
ค่ะก็ติดตามผลงานของทั้งสามท่านได้เลยนะคะรับรองว่าถ้าเกิดว่าติดตามต่อไปเนี่ยสนุกสนานเฮฮาแน่นอนแล้วก็วันนี้นอกจากจะมาพูดคุยมาสร้างความสุขมาโชว์แบบอลังการสนุกสนานกันแล้วยังมีรางวัลมาด้วยนี่
ครับ ครับ ใช่แล้ว ใช่แล้วครับใช่
ใช่ไหมคะมีรางวัลพร้อมกับลายเซ็นของทั้งสามคนเลยทั้ง
รางวัลมาแจก ใช่
เป็นทองคำหนัก
เต๋อ
สามร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ครับ
จริงเหรอ
ไม่ค่ะ
แขนแขนเพชรน่าจะหักไปแล้วนะ
เมื่อกี้เดินผ่าน เหรอคะเมื่อกี้เดินผ่านมาเห็นทองเยอะคิดว่าเอามา
อืม
อ่ะอย่างนั้นเรามาถามกันเลยดีกว่าโยโย่ขาถามอะไรดีคะ
แจก
ก่อนจะถามใครอยากได้ไหมครับมีใครได้ไหมครับ
เมื่อกี้ทำตามกติกาของเรากันหรือยัง
อ่า
ใครที่ทำแล้วนะคะ คุณจะมีสิทธิ์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ทำไม่มีสิทธิ์กติกาก็คือต้องอัพรูปตัวเอง
อ่า
หรือว่าจะอัพนะคะกิจกรรมภายในงานลง Facebook ส่วนตัว แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กไปที่ zpell ด้วย ค่ะอ่ะ มาคำถามแรกถามว่า
คำถามแรกนะครับถามว่าเพลงที่คุณเพชรนะครับใช้ร้องไปเพลงแรกชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ชื่อเพลงว่าอะไร
ลำวงหน้าห้าน
นะคะ
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่รำวงหน้าห้าน
เอาเอามือลงก่อน
เอาไปลงก่อน
รักรักสลายดอกไฟบานไม่ใช่
เอา
ไม่เขายังไม่มี
ค่ะ
เมื่อกี้ยังไม่ตอบเลยอ่ะเอามือลงนะคะ
ใครตอบ
พร้อมนะหนึ่งสองสามยกค่ะคนไหนดีเออ
เสื้อขาว
อ่า
เสื้อขาวนะคะเชิญเลยค่ะขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
เห็นก่อนคนแรกเลย เร็วมากมาก
เคลียร์ทางให้รอบอกนางหน่อยนะคะ เดินโยกเชียร์นะคะโอเคค่ะมาค่ะ
เอาเอามาตรวจสอบนิดนึงนะคะโยโย่